นี่ตำขนมจีนจ้ะทุกคน เสียงแหบๆได้จักหน่อยเด้อจ้ะ ค่อยสบาย โอ้ย วางขนมจีนลงไปแล้วจ้ะ มื้อนี้เราสิเว้าหน่อย บ่เว้าหลายเด้อทุกคน เพราะว่า อันเจ็บคอน่ะแหม
พอเนาะ เก็บไว้เผื่อคน
เผื่อมีเด็กน้อยอยากกินนำ
นะดับเบิล สีแดง ไปไปไปนั่งดูตรงนู้น
บ่เค็มเด้อน่ะ
ไม่
รสจ้ะ ปลาแดกปลาแดก ปลาร้ามันก็เค็มอยู่แล้ว ใส่หลายเนี่ยมันสิเค็มเข้าไปอีก น้ำมะนาว หอมปลาร้าทุกคนจ้ะ ขนาดไม่ ไม่สบายเราก็จะยังกินอยู่นะคะนี่ นี่จ้ะพ่อครัวเฮาอันเพิ่นสิใส่ผักบุ้งนำทุกคน เอาแค่นุ่มๆนะคะทุกคน ว้าว หอมแล้วอ่ะ น่ากินแล้วอ่ะ ไปค่ะ ไปค่ะ ไปตักใส่อัน พะโตกัน พะเขาพะเขา
แซ่บ
อ๋อ
คือหลายแท้
กินหมดอยู่บ่วะ
บอกให้ไร
บ่เหลือ รุ่นนี้กินแล้ว เฮาเป็นคนกิน ทุกคนมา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 
ขออนุญาตกินเลยนะครับ กินเลยได้หรือไม่
อืม ผักเฮา
กินเลยได้หรือไม่
ลงมือเลยจ้าลงมือเลย
แม่บ่กินบ่
บ่กินดอกเบิ่งทรงแล้ว
แม็กกี้เอ้ยใช่แม็กกี้ป่ะ เมื่อบ่อยู่
อืมน่าฮือมา
หมดแล้ว
อืมอร่อย
มาตั้งโดนเลยดี
กินบ่คนนาย กระปุ่น
กินไหมไม่เจ็บ
ทิ้งอันนี้ มาซ่อนบ่
แต่เขาพูดแต่ไปแต่ไปมารู้
อืม สงสารเจ้าของอะ มาเด้อค่ะทุกคนมาเด้อค่ะ ไปแล้วไปแล้ว อืม แบบ
โอ้ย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 
ผักสดๆ
ตกลงขึ้นมานั่ง
น้ำยาไม่เจอ
คำโตโต
ยาวแกมามา
อืม
อืมมาค่ะมาค่ะ
ไม่หนูไม่ทำอะไรนะแต่ว่าหนูยังไม่ตอบ
ถ้ามีขาไก่นะมันจะแซ่บกว่านี้มาก
อืม
ไปแล้วค่ะทุกคนไปแล้วเด้อ
อืม
อันจะหน่อยสิบท่านเขาเจ้าน่ะไปค่ะไปค่ะไปแล้วค่ะ